เป็นเรื่องจริงในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงยกมาเป็นอุทาหรณ์ให้พระสงฆ์ฟัง การครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระบัวเรียน ท่านเป็นพระที่เก่งมากเรียนทิฏฐิเรียนพระไตรปิฎกเรียนอภิธรรมจนแตกฉาน ท่านจำได้ทั้งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์พระธรรมขันธ์สามารถโต้ปริยัติธรรมกับใครก็ไม่มีวันแพ้ ใครถามอะไรท่านตอบได้หมดภายในพริบตาเดียว พระรูปอื่นๆถึงกับเรียกท่านว่าเดินได้พูดได้เหมือนพระอภิธรรม แต่ท่านมีจุดอ่อนอย่างหนึ่ง ท่านยังไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงจังเลย ท่านคิดว่าแค่รู้เยอะก็พอแล้ว พอมีคนชวนไปนั่งสมาธิท่านก็พูดว่า สมาธิอะไรกันนักกันหนาฉันรู้หมดแล้วว่าสมาธิคืออะไรฉันอธิบายจตุรารัมมันได้เป็นชั่วโมงไม่ต้องไปนั่งหรอก วันหนึ่งพระบัวเรียนไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วยกมือทูลอย่างภูมิใจ ข้าแต่พระองค์ที่เคารพข้าพระพุทธเจ้าเรียนมาจนหมดทุกอย่างแล้ว ขอพระองค์ตรัสบอกหน่อยเถิดว่าบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์หรือยัง พระพุทธเจ้าทรงยิ้มนิ่งแล้วตรัสถามกลับว่า บัวเรียนเธอเคยเห็นบัวสีเหล่าไหม พระบัวเรียนตอบทันที เคยพระพุทธเจ้าบัวสีเหล่ามีดังนี้ หนึ่ง บัวที่อยู่ใต้โคลนตมยังไม่โผล่ขึ้นมา บัวที่โผล่พ้นน้ำแต่ยังไม่บาน บัวที่พ้นน้ำและบานแล้วแต่ยังไม่พ้นละอองเกสร บัวที่พ้นน้ำบานเต็มที่และอยู่เหนือน้ำไม่เปื้อนโคลนตมเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดีแล้ว แล้วเธอคิดว่าเธอเป็นบัวเหล่าไหน พระบัวเรียนตอบอย่างมั่นใจ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบัวเหล่าที่สี่แน่นอน พระพุทธเจ้าข้าเพราะข้าพระพุทธเจ้าเรียนรู้หมดทุกอย่างแล้ว พระพุทธเจ้าทรงนิ่งครู่หนึ่งแล้วตรัสเบาๆว่า บัวเรียนเธอยังเป็นแค่บัวที่อยู่ใต้ตอมอ เธอรู้จักบัวสีเหล่าจริงแต่เธอยังไม่เคยเป็นบัวสีเหล่าเลยสักเหล่าด้วยซ้ำ พระบัวเรียนช็อกจนตัวสั่น แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสต่อให้พระสงฆ์ทั้งหมดฟังเป็นพระดำรัสที่ดังกึกก้องจนถึงทุกวันนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนที่เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติเปรียบเหมือนคนที่นับโคให้คนอื่นกิน คนที่ปฏิบัติแต่ไม่เรียนเปรียบเหมือนคนเลี้ยงโคที่ได้กินนมเอง แต่คนที่ทั้งเรียนและปฏิบัติเปรียบเหมือนเจ้าของโคที่ทั้งนับโคได้และได้กินนมด้วย แล้วพระองค์ตรัสประโยคทองที่คนไทย เอาไปเขียนป้ายตามวัดทั่วประเทศ ธรรมะไม่ได้ส่องใจ เพราะใจเราไปบังไว้ถ้าใจไม่เปิดต่อให้รู้ธรรมะเป็นหมื่นข้อก็ยังมืด พระบัวเรียนร้องไห้โฮต่อหน้า พระพุทธเจ้า แล้ววันนั้นเองท่านลาสิกขาไม่ใช่หนีไปไหน แต่ท่านลาไปบำเพ็ญเพียรเดี่ยวๆในป่าวันคืน วันที่ท่านกลับมาเป็นพระอรหันต์จริงๆ ไม่พูดอะไรอีกเลยแค่ยิ้มแล้วยกมือขึ้นประนมถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสงฆ์ว่า นี่แหละ บัวที่เคยอยู่ใต้ตอมอวันนี้กลายเป็นบัวที่พ้นน้ำไม่เปื้อนตอมอแล้ว ตั้งแต่นั้นมาพระบัวเรียนเปลี่ยนชื่อเป็นพระบัวสอน ท่านไม่เคยพูดธรรมะยาวๆอีกเลย ทุกครั้งที่มีคนมาถามท่านจะพูดแค่ประโยคเดียว เรียนแล้วต้องทำ ทำแล้วต้องเห็น เห็นแล้วต้องเป็น เป็นแล้วค่อยพูด แค่นี้ครับ แต่เตือนใจคนฟังมาทุกยุคทุกสมัย ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า ฉันอ่านธรรมะเยอะแล้ว ฉันรู้หมดแล้ว ลองนึกถึงพระบัวเรียนดูนะครับ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เรายังอยู่ใต้ตอมออยู่หรือเปล่า สาธุคนพนมมือ